ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเลี้ยงแกะ อยู่ๆเขาคิดอะไรสนุกสนุกขึ้นมา จึงได้ไปบอกกับชาวบ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีหมาป่ามากินแกะฉัน เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น จึงได้รีบมาดู ก็ไม่เห็นมีหมาป่าสักตัวมากินแกะของเจ้าเด็กน้อย จึงพากันกลับบ้านไป วันต่อมา เจ้าเด็กน้อยรู้สึกสนุกสนานอีก จึงได้รีบ วิ่งไปบอกชาวบ้านด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะอีกแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย ชาวบ้านจึงรีบมาดู แต่ก็ไม่เห็นหมาป่าอีกตามเคย จนวันหนึ่ง เจ้าหมาป่าได้มากินแกะของเด็กน้อยคนนั้นจริงๆ เด็กน้อยเข้ามาเห็นจึงได้ตะโกนเรียกให้ชาวบ้านมาช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะอีกแล้ว ชาวบ้านไม่สนใจ เพราะว่าเขาเคยบอกเขามาสองรอบแล้ว แต่ก็ไม่เจอหมาป่าสักทีทำให้เจ้าหมาป่ากินแกะของเด็กน้อยจนหมด เด็กน้อยจึงได้แต่ทำหน้าเศร้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเราเป็นคนโกหก จะไม่มีใครเชื่อใจเราอีกเลย